การประเมินคัดเลือกสาขา หน่วยงานการศึกษา สถานศึกษา ประเภท กศน.ตำบลดีเด่น ประจำปีงบประมาณ 2566 โดย สกร.ตำบลประสงค์ สังกัด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอท่าชนะ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสุราษฎร์ธานี สกร.ตำบลประสงค์ สังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอท่าชนะ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสุราษฎร์ธานี อาคารเรียน สกร.ตำบลประสงค์ ตั้งอยู่บ้านน้ำดำ หมู่ที่ 3 ตำบลประสงค์ อำเภอท่าชนะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี บริหารงานโดย นางพิธีพร ภักดีพิทักษ์กุล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอท่าชนะ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสุราษฎร์ธานี ครูประจำศูนย์ สกร.ตำบลประสงค์ นางสาวรจนา ใจตรง พนักงานราชการ ตำแหน่งครู สกร.ตำบลประสงค์ โดยมีครูที่ปรึกษาจำนวน 2 ท่าน ได้แก่ นางจริยา มุกดารา ตำแหน่งครูอาสาสมัคร และนางสาวธัญพร ไมอิน ข้าราชการครู คณะกรรมการ สกร.ตำบลประสงค์ ประกอบด้วย ดร.พระครูสุขุมธรรมโกศล เจ้าอาวาสวัดกาฬสินธุ์ที่ปรึกษา นายสนิทช่วยรักษา กำนันตำบลประสงค์ที่ปรึกษา นายสนั่นสุดจำนง ตำแหน่งประธานกรรมการ และมีผู้นำชุมชนทั้ง 27 หมู่บ้าน ร่วมเป็นคณะกรรมการในการขับเคลื่อนกิจกรรมกศน. บทบาทและภารกิจหน้าที่ครู สกร.ตำบลประสงค์ การจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ประกอบด้วย การศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาตามอัธยาศัย และงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ตอนที่ 2 ข้อมูลการประเมิน ประกอบด้วย 4 ด้าน ได้แก่ การบริหารจัดการ องค์ประกอบที่ 1.1 อาคารสถานที่เหมาะสม มั่นคง แข็งแรง ปลอดภัย และมีสภาพแวดล้อม เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ ประกอบด้วย 7 ตัวบ่งชี้ ดังนี้ สกร.ตำบลประสงค์ ได้รับงบประมาณในการจัดสรรในการก่อสร้างอาคารเรียนที่เป็นเอกเทศ มีสภาพอาคารอยู่ในสภาพที่เหมาะสม มั่นคง แข็งแรงและปลอดภัย มีการจัดสภาพแวดล้อมที่สะอาดร่มรื่น สวยงามทั้งภายในและภายนอก มีพื้นที่ใช้สอยในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เพียงพอ มีสถานที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่ประชาชนสามารถใช้บริการได้สะดวก มีการบริการอย่างน้อย 5 วันต่อสัปดาห์ มีสิ่งอำนวยความสะดวกในการบริหารจัดการ เช่น ไฟฟ้า ประปา โทรทัศน์ อินเทอร์เน็ต สัญญาณ Wi-Fi องค์ประกอบที่ 1.2 สื่อ อุปกรณ์ ครุภัณฑ์ และสิ่งอำนวยความสะดวกในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ สกร.ตำบลประสงค์ มีสื่อการสอนและอุปกรณ์การเรียน เช่น แบบเรียน คู่มือ ชุดการเรียน มีโต๊ะ เก้าอี้ หรือที่นั่งสำหรับอ่านอย่างเพียงพอ มีหนังสือพิมพ์วารสารสื่อเอกสารสิ่งพิมพ์ไว้สำหรับบริการ มีเครื่องขยายเสียง สถานศึกษาได้สนับสนุนเครื่องช่วยพูดในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และสื่ออื่น ๆ ที่สถานศึกษาได้สนับสนุนอุปกรณ์ในการจัดกิจกรรมต่างๆ องค์ประกอบที่ 1.3 การบริหารงบประมาณ สกร.ตำบลประสงค์ มีการจัดทำแผน โครงการ กิจกรรม จัดของงบประมาณจากต้นสังกัด มีแผนงานโครงการกิจกรรม เพื่อขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากภาคีเครือข่าย มีการใช้จ่ายงบประมาณ ควบคุมการใช้งบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพ มีการรายงานผลการใช้งบประมาณ รายงานผู้อำนวยการสถานศึกษา ด้านที่ 2 การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ องค์ประกอบที่ 2.1 การศึกษาขั้นพื้นฐาน สกร.ตำบลประสงค์ มีนักศึกษาครบตามที่สำนักงานสกร.กำหนด มีแผนการเรียนรู้ การพบกลุ่ม มีหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานของสถานศึกษา โดยใช้หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 มีการประชาสัมพันธ์ มีสื่อประกอบการเรียน มีบันทึกการจัดการเรียนการสอน มีวิจัยชั้นเรียน พบกลุ่มตามหลักเกณฑ์ มีแฟ้มประวัติผู้เรียน ติดตามและช่วยเหลือผู้เรียน และยังมีการวัดผลประเมินผลผู้เรียนอย่างเป็นระบบ มีผลงานของผู้เรียนที่เกิดจากกิจกรรมการเรียนรู้ สถานศึกษาได้สนับสนุนให้นักศึกษามีส่วนร่วมในการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่สถานศึกษากำหนด ปรากฏว่านักศึกษาได้ประสบความสำเร็จ และได้ส่งเข้าร่วมกิจกรรมระดับจังหวัดและระดับอำเภอ และได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ระดับม.ปลาย ชื่อโครงงานประดิษฐ์เก้าอี้มหัศจรรย์ และชื่อโครงงานเก้าอี้จากล้อยางรถยนต์ นอกจากนี้ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่ 3 การแข่งขันทักษะวิชาการตอบคำถามประวัติศาสตร์ชาติไทยระดับจังหวัด องค์ประกอบที่ 2.2 การจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง สกร.ตำบลประสงค์ได้ดำเนินการดังนี้ สำรวจความต้องการของผู้เรียน มีแผนการจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง มีหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง มีสื่อวัสดุอุปกรณ์สำหรับการจัดกิจกรรม จัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการวัดผล ประเมินผล รายงานผลการจัดกิจกรรม มีการประเมินความพึงพอใจของผู้รับบริการ และยังพัฒนาหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง พัฒนารูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ตลอดจนติดตามผลการนำไปใช้ประโยชน์ของผู้รับบริการ มีผลงานของผู้เรียนจากกิจกรรมการเรียนรู้ องค์ประกอบที่ 2.3 การศึกษาตามอัธยาศัย สกร.ตำบลประสงค์ มีการดำเนินการดังนี้ สำรวจความต้องการของผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย มีแผนการจัดกิจกรรม มีสื่อวัสดุอุปกรณ์สำหรับในการจัดกิจกรรม มีการรายงานผลการจัดกิจกรรม มีการประเมินความพึงพอใจของผู้รับบริการ พัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ และมีการติดตามผลการนำไปใช้ประโยชน์ของผู้ใช้บริการ ตลอดจนมีการประชาสัมพันธ์ และเผยแพร่กิจกรรมในช่องทางรูปแบบต่างๆ องค์ประกอบที่ 2.4 การจัดกิจกรรมตามนโยบาย ด้านที่ 3 การมีส่วนร่วม ประกอบด้วย 3 องค์ประกอบดังนี้ 3.1 ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมกศน.ตำบล 3.2 ชุมชนมีส่วนร่วมในการส่งเสริมการดำเนินงานกศน.ตำบล และ 3 การเชื่อมโยงเครือข่ายการเรียนรู้ในตำบลและต่างตำบล ด้านที่ 4 การติดตามผล ประเมินผล และรายงานผลประกอบด้วย 2 องค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 การติดตามและรายงานผล องค์ประกอบที่ 2 การสรุปผลและรายงานผล ตอนที่ 3 ผลงานที่ประสบความสำเร็จ ชื่อผลงาน ครูผู้สร้างโอกาสทางการเรียน นวัตกรรม ท่าชนะเลิร์นนิ่ง องค์ประกอบที่ 1 การยอมรับของสังคมและชุมชน ประกอบด้วย 4 ตัวชี้วัด ดังนี้ ตัวชี้วัดที่ 1 รับเชิญเป็นวิทยากรเผยแพร่ กศน.ตำบลประสงค์ ได้ปฏิบัติงานตามภารกิจที่ได้รับมอบหมาย และงานตามนโยบายเร่งด่วน ร่วมกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่ และกศน.ตำบลประสงค์ มีการเผยแพร่กิจกรรมภารกิจที่ได้รับมอบหมาย ผ่านช่องทางต่างๆ เช่น เพจกศน.ตำบล เพจกศน.อำเภอ จึงมีหน่วยงานในพื้นที่ เช่น องค์การบริหารส่วนตำบล โรงเรียนผู้สูงอายุ ตลอดจนกำนันผู้ใหญ่บ้าน ได้ประสานงานผ่านกศน.อำเภอท่าชนะ เพื่อขอความอนุเคราะห์ครูกศน.ตำบลประสงค์ ไปถ่ายทอดความรู้กิจกรรมต่างๆ เช่น ส่งเสริมการผูกผ้า การจับจีบผ้าปูโต๊ะ ในงานพิธีต่างๆ และกิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพให้กับกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ ตัวชี้วัดที่ 2 ได้รับรางวัลจากหน่วยงานหรือองค์กรต่างๆ ปฏิบัติงานในหน้าที่ครูกศน.ตำบลประสงค์ เพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นจากชุมชน ภาคีเครือข่าย มีการปฏิบัติตนได้เหมาะสมกับบทบาทในความเป็นครูที่ดี และเป็นที่ยอมรับของชุมชน เป็นแบบอย่างที่ดีของครอบครัว ชุมชน และนักศึกษา ตลอดจนเพื่อนร่วมงาน เป็นครูที่มีความเมตตา มีความซื่อสัตย์ มีวินัย มีความรับผิดชอบ และปฏิบัติงานด้วยความอดทน ปฏิบัติงานร่วมกับชุมชน ภาคีเครือข่าย ส่งเสริมสนับสนุนข้อมูล เมื่อมีหน่วยงานในพื้นที่ ขอความร่วมมือในการมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆ ในพื้นที่จนทำให้ครูกศน.ตำบลได้รับการยอมรับและได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย ตัวชี้วัดที่ 3 มีการเผยแพร่ทางสื่อสารมวลชน และสื่ออื่นๆ กศน.ตำบลประสงค์ มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย หรือ MOU ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ในการจัดทำกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีการประชาสัมพันธ์การจัดกิจกรรม ผ่านช่องทาง Facebook เพจกศน.ตำบล เพจกศน.อำเภอ ผ่านช่องทางไลน์กลุ่มต่างๆ จดหมายข่าว และจัดบอร์ดประชาสัมพันธ์ เพื่อเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผลงานเชิงประจักษ์ที่ได้รับรางวัลต่อภาคีเครือข่ายในระดับตำบล ตัวชี้วัดที่ 4 มีการศึกษาดูงานจากบุคคล หน่วยงานอื่นๆ มีหน่วยงานพื้นที่ใกล้เคียง และกศน.ตำบลในพื้นที่อำเภอท่าชนะ มาศึกษาดูงาน กศน.ตำบลประสงค์ เพื่อศึกษาปฏิบัติงานด้านต่างๆ ที่ประสบความสำเร็จ และสามารถนำกลับไปใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติงานต่อไป องค์ประกอบที่ 2 ผลงานมีประโยชน์ต่อองค์กรและมีการขยายผลประกอบด้วย 4 ตัวชี้วัด กศน.ตำบลประสงค์ ขอนำเสนอโฟลชาร์ตขั้นตอนสู่ความสำเร็จของนวัตกรรม ครูผู้สร้างโอกาสทางการเรียน ท่าชนะ Learning โดยครูได้ศึกษาข้อมูลผู้เรียนในความรับผิดชอบเป็นรายบุคคล แบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 นักศึกษาทำงานประจำไม่สามารถมาพบกลุ่มได้สม่ำเสมอ และกลุ่มที่ 2 นักศึกษาว่างงาน สามารถมาพบกลุ่มได้ตามปกติ ครูได้นำนวัตกรรมห้องเรียนเสมือนจริงท่าชนะ Learning มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับกลุ่มเป้าหมายกลุ่มที่ 1 ที่ไม่สามารถมาเรียนปกติได้ ส่วนนักศึกษากลุ่มที่ 2 สามารถมาพบกลุ่มได้ ครูก็ใช้วิธีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบพบกลุ่มตามปกติ ผลงานนวัตกรรมห้องเรียนเสมือนจริงท่าชนะเลิร์นนิ่ง ตามนโยบายของสำนักงานกศน.จังหวัดสุราษฎร์ธานี ให้ทุกสถานศึกษากำหนดจัดการเรียนการสอนให้ทั่วถึง และครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย เพื่อเปิดโอกาสทางการเรียนรู้ให้กับนักศึกษาทุกคน ได้เรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา ตามความต้องการ และเพื่อให้นักศึกษามีแหล่งค้นคว้า เพื่อแสวงหาข้อมูล ความรู้ที่หลากหลาย และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในสถานการณ์โรคระบาดติดเชื้อไวรัสระบบทางเดินหายใจโควิด-19 นักศึกษาและครูผู้สอนไม่สามารถมาพบกลุ่ม รวมกลุ่ม การจัดการเรียนการสอนตามปกติได้ทำให้ระบบการติดตามการเรียนการสอนไม่ต่อเนื่อง และนักศึกษาขาดโอกาสทางการเรียน กศน.อำเภอท่าชนะ ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของระบบการเรียนการสอน เพื่อให้การดำเนินการจัดการเรียนการสอนสามารถเป็นไปได้ตามปกติ และนักศึกษาได้เรียนรู้อย่างเต็มที่ เต็มความสามารถ และในปัจจุบันครูผู้สอน และนักศึกษาสามารถเข้าถึงสื่อเทคโนโลยีได้ง่ายมากขึ้น รวมทั้งกศน.ตำบลมีอินเทอร์เน็ต สื่อระบบรับส่งข้อมูลอินเทอร์เน็ต ที่สามารถเข้าถึงง่าย และนักศึกษาสามารถใช้โทรศัพท์มือถือได้ทุกที่ทุกเวลา กศน.อำเภอท่าชนะ จึงได้พัฒนาระบบห้องเรียนเสมือนจริง ท่าชนะเลิร์นนิ่งขึ้น เพื่อให้นักศึกษาและครูได้นำมาใช้ในการปฏิบัติจริง ในการเรียนการสอน การค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติม เพื่อพัฒนาคุณภาพทางการเรียนให้สูงขึ้น สถิติการเข้าใช้ห้องเรียนเสมือนจริงท่าชนะเลิร์นนิ่ง จะเห็นได้ว่านักศึกษาระดับม.ต้นจำนวนทั้งหมด 30 คน เข้าใช้งานท่าชนะเลิร์นนิ่งจำนวน 23 คน คิดเป็นร้อยละ 76% และนักศึกษาระดับม.ปลายจำนวนนักศึกษา 35 คน เข้าใช้ท่าชนะเลิร์นนิ่งจำนวน 30 คน คิดเป็นร้อยละ 85.4% ประโยชน์ที่นักศึกษาได้รับจากการเข้าเรียนห้องเรียนเสมือนจริงท่าชนะเลิร์นนิ่ง 1. นักศึกษาสามารถเข้าเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา 2. นักศึกษาที่ไม่มีเวลามาพบกลุ่ม เนื่องจากทำงานประจำก็สามารถเข้าเรียนได้ 3. นักศึกษาที่มาพบกลุ่ม แต่อยากเรียนรู้เพิ่มเติมก็สามารถเข้าเรียนรู้ได้ 4. นักศึกษาสามารถเรียนรู้เนื้อหาได้อย่างหลากหลาย 5. ช่วยทำให้การเรียนการสอนง่ายขึ้น และสะดวกขึ้น 6. นักศึกษาสามารถทบทวนบทเรียนย้อนหลังได้ 7. นักศึกษาสามารถเลือกเวลาเรียนได้ตามความต้องการ 8. นักศึกษาได้พัฒนาตนเองในการนำเทคโนโลยีมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ประโยชน์ที่ครูได้รับ 1. ช่วยลดภาระการสอนของครูในกรณีที่ครูปฏิบัติงานนอกพื้นที่ 2. ช่วยลดภาระการใช้กระดาษ 3. ครูสามารถนำข้อมูลมาพัฒนาด้านการเรียน 4. ลดเวลาการเดินทางทั้งครูและผู้สอน 5. ลดค่าใช้จ่าย ผลสำเร็จจากการใช้นวัตกรรมห้องเรียนเสมือนจริงท่าชนะ Learning 1. นักศึกษาสามารถเรียนจบตามโครงสร้างหลักสูตร 2. นักศึกษาไม่เสียโอกาสในการประกอบอาชีพ 3. นักศึกษาสามารถที่จะเรียนและทำงานควบคู่ไปด้วยกันได้ 4. นักศึกษามีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น มีเกรดเฉลี่ยตั้งแต่ 2.00 ขึ้นไป 85%5. นักศึกษามีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกโรงเรียน NNET ผ่านค่าเป้าหมายสูงขึ้น 6. นักศึกษาเข้าสอบ NNET ครบ 100% 7. มีจำนวนนักศึกษาขึ้นทะเบียนมากกว่าที่สถานศึกษากำหนด 8. มีจำนวนนักศึกษาในภาคเรียนที่รับผิดชอบ เข้าสอบวัดผล ปลายภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 จำนวนนักศึกษา 65 คน เข้าสอบ 63 คน คิดเป็นร้อยละ 96.76% จากการใช้นวัตกรรม ครูผู้สร้างโอกาสทางการเรียน ท่าชนะ Learning กับนักศึกษาในความรับผิดชอบ ส่งผลให้นักศึกษามีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดี และส่งผลให้ครูกศน.ตำบลประสงค์ และสถานศึกษาได้รับรางวัลต่างๆ เป็นที่ยอมรับของสังคมและชุมชน โดยมีผลงานเชิงประจักษ์ที่โดดเด่น จบการนำเสนอ สกร.ตำบลประสงค์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอท่าชนะ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสุราษฎร์ธานี ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินทุกท่านค่ะ